สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะคะ เมื่อนี้ สาวซาได้รับกล่อง พัสดุนะคะสามีบอกว่า เมื่อนี้สิมีพัสดุมาเด้อว่าสั่น สามีแอบสั่งของ โดยที่ไม่บอกนะคะ เนาะ เออ มาเปิดดูพร้อมกันเลยนะจ๊ะว่ากล่องนี้เป็นอะไรกล่องนี้หนักมากเลยค่ะ หนักอีหลี หนักประมาณจักโลปะ สิบกว่า ยี่สิบกิโลบ่บลู หนักอีหลี แบกขึ้นมา เดี๋ยวมาดูกันเลยนะจ๊ะ ไปเบิ้งปะ <laughs> ค่ะ ไปแกะด้วยกันเลยนะคะ สภาพกล่องนี้คือ เยินนะคะ ยกว่าไป สภาพกล่องนี้คือแบบอย่างเยินนะคะ น่าจะอหย่างวะ สั่งอย่างมากวะคือบบอก อื้อ แกะเลยเนาะ แทลนแทลนแทลน ค่ะ <laughs> โอ้ย <coughs> ซึบ มีใบเสร็จมาด้วยนะคะ มีใบเสร็จมาด้วย เดี๋ยวเรามาดูของกันดีกว่าแล้วค่อยมาดูใบเสร็จนะคะ <laughs> นี่อย่าง เข่าบอก ห่อมาแบบ น่ารักอะ่ะ เดี๋ยวมาแกะดูนะคะ คือ สามีไม่มีเวลานะคะสามี โอ้ย คือมาห่อคักแท้ ที่ว่าให้กินสิคะ เข่า สั่งเข่า สามีสั่งเข่านะจ๊ะ เออจริงด้วยข้าวหมดข้าวสารหมด ข้าวสารเอ้า คือสั่งยี่ห้อนี่ คือยี่ห้อนี้ไม่เคยกินน่ะ จากกิโลนี่ โอ้ย <laughs> ข้าวสาร ยี่ห้ออร่อยดีนะคะ คือ <laughs> ฝากถึงเจ้าของแบรนด์ยี่ห้ออร่อยดีนะคะสามีดิฉันชาวเยอรมันนะคะสั่งยี่ห้อคุณมานะคะ <laughs> อร่อยดีนะคะบ่เคยลองกินข้าวยี่ห้อนี้นะคะ จากกิโลเนี่ย สี่จุดห้า นะคะสี่โลเคิง อันต่อไป น้ำปลา น้ำปลาค่ะพี่น้อง สามีฉันนะคะ สั่งน้ำปลานะคะ มาถึงเยอรมันเลยนะคะ น้ำปลาทิพรสค่ะ support ฉันด้วยนะคะปาด น้ำปลาห้าขวด น้ำปลาหนึ่งสองสามสี่ห้าปาด เอ้า เออ แล้วก็มีข้าวสารอีกหนึ่งกระสอบ อือปกติจะกินข้าวสารยี่ห้อนี้นะคะ ปกติกินข้าวสารยี่ห้อนี้ เออ เออ แต่ว่าอันนี้ทำไมที่สั่งอันนี้มา มันก็เม็ดสวยอยู่นะ มันไม่ใช่ เออ เม็ดสวยอยู่ ไม่ใช่ว่ามันเข่าแข็งตีนะคะ ก็ไม่รู้นะคะ อร่อยดีนะคะ ยี่ห้ออร่อยดี อันนี้ คือปกติยิบจะกินข้าวสารยี่ห้อนี้ สั่งมาจากกิโลนี่อันนี้ก็สี่โลครึ่งอันสี่โลครึ่งเก้ากิโล เดี๋ยวไปดูราคากันเลยนะจ๊ะ สามีสั่ง สามีสั่งข้าวกับน้ำปลาข้าวสารนะคะข้าวเหนียว ข้าวเหนียว เออ ข้าวสองกระสอบ ข้าวสองถุง สี่โลครึ่งสี่โลครึ่งเป็นเก้ากิโล น้ำปลา ขวดทิพรสโอเคนะคะ ไปดูราคากันเลยนะจ๊ะ สามีสั่งนี้ทั้งหมดนะเอ่อข้าวอร่อยดีนะคะ ข้าวอร่อยดี อันนี้ราคา สิบห้าจุดเก้าเก้า นะคะ สิบห้าจุดเก้าเก้า สิบห้าจุดเก้าเก้า ยูโรนะคะก็ตีเป็นสิบหกซะ ตีเป็นสิบหกยูโร ตอนนี้เรทเงินอยู่ที่ สามสิบเจ็ด กว่านะคะ สิบ ยูโรก็ สามร้อยเจ็ดสิบ หก ยูโร ก็ตีไป สองร้อย ก็ประมาณ ห้าร้อย บาท คร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเอาไปคูณเอาก็ได้เด้อ สิบหก คูณ สามสิบเจ็ดจุดเอาตีทีตีลงนะคะ เพราะว่ามันเรทมันจะอยู่ที่สามสิบเจ็ดจุดกว่าอยู่นะคะ สิบหก คูณ สามสิบเจ็ด เป็นกี่บาทนะคะ อันนี้ น้ำหนักเท่ากันนะคะ ตาชัดนะคะ อันนี้ สิบเจ็ด ยูโรนะคะ สิบเจ็ด ยูโร อันนี้ก็ สิบเจ็ด คูณ สามสิบเจ็ด นะคะ น้ำปลา <laughs> โอ้ยอยากสั่งอีหยังดอกผัวก็ได้ เออแต่ว่าน้ำปลากะใกล้สิเบิดแล้ว <laughs> รู้ใจอีกนะคะ สามีด้วยความที่สามีไม่มีอ่ะนะราคาน้ำปลานะคะ ราคาน้ำปลาหนึ่งขวดหนึ่งยูโรเก้าสิบห้าหนึ่งยูโรเก้าสิบห้ากตีไป อ่าสองยูโรล่ะ ตีไปสองยูโรกับสิบยูโรก็น้ำปลาห้าขวดก็สามร้อยเจ็ดสิบนะคะสามร้อยเจ็ดสิบอันนี้ก็ตีไปเท่าไหร่เนี่ย เอาอันนี้กับอันนี้ก็เป็น มันคือราคารวมทั้งหมด สี่สิบแปด ยูโรนะคะ ข้าว สิบ กิโล น้ำปลา ห้า ขวด สี่สิบแปด ยูโร ค่าส่ง รวมค่าส่งแล้วบอก Versand รวมค่าส่งแล้วด้วยนะคะ ค่าส่งคิดเป็นเงินก็ร้อยสามร้อยเจ็ดสิบครึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ค่าส่งนะคะห้ายูโรนะคะร้อยสี่สิบบาทนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้ สี่สิบแปดลบห้าก็เหลือสี่สิบสาม สี่สิบสาม สี่สิบยูโรก็สาม สามร้อยเจ็ดสิบคูณสี่ เจ็ดร้อยสี่สิบบวกเจ็ดร้อยสี่สิบเป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดร้อยสี่สิบบวกเจ็ดร้อยสี่สิบหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบบาทหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบบาททั้งหมดรวมค่าส่งอีกร้อยสี่สิบบอกกี่บาทหนึ่งพันเท่าไหร่ก็ <laughs> เออทั้งหมดก็ประมาณพันเท่าไหร่พันห้าพันห้าหนึ่งพันห้าร้อยบาท ข้าวเก้ากิโล น้ำปลาห้าขวดนะคะหนึ่งพันตีข้าวเนาะหนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ รวมเป็นเสร็จนะคะ <laughs> ขอบคุณสามีนะ ต้องขอบคุณสามีเข่าเบิร์ดอิลีนะคะ แล้วด้วยความที่สามีแกไม่มีเวลาพาไปซื้อเนาะก็เลยต้องสั่ง ถามว่าสั่งก็ก็ดีอยู่นะ ดูราคาก็ไม่ได้ต่าง ไม่ได้ต่างจากไปซื้อเลยที่ร้านนะคะ ไปที่ร้านอาจจะหมด ไปที่ร้านหมดเยอะกว่านี้แน่นอนนะคะ แล้วก็สั่งแบบนี้มันก็ถูกด้วย ค่าส่งก็ถูกด้วยนะคะ ถ้าคิดค่าน้ำมูกน้ำมันหรือว่านั่งรถโดยสารไปก็แพงกว่าอีกนะคะ วันนี้ก็มาแกะกล่องให้ดูนะคะ สามีเซอร์ไพรส์ <laughs> สามีเซอร์ไพรส์สั่งข้าวเหนียว ปกติกิฟกินข้าวตาอันนี้ Royal Thai เนี่ยค่ะข้าวเหนียว คือมันโอเคนะคะ อร่อยเลยแหละ แต่ยี่ห้อเนี้ย ยี่ห้อนี้ไม่เคยกินจริงๆนะคะ ยี่ห้อนี้ไม่เคยกินจริงๆ ถ้าดีก็จะสั่งอีกนะคะ ถ้าไม่ดีก็บ๊ายบาย <laughs> นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีข้าวเหนียวแล้วกสิมาเขาเลยนะจ๊ะมือนี้นะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้ก็บ่มีอย่างหลายค่ะมาแกะกล่องเบิงนะคะ เพราะว่าสามีสั่งมาสั่งมาแล้วก็ไม่บอกด้วยนะคะแจ็คไม่รู้ว่าแอบสั่งตอนไหนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็โดยรวมก็ราคาพันห้าพันหกนะคะ ถือว่าโอเคไหม อยู่เยอรมันนะคะ <laughs> ค่ะ ข้าวสิบกิโล ข้าวสิบกิโล มันสิบเจ็ดบวกสิบหกเป็นสิบเจ็ดบวกสิบหก สิบหกบวกสิบเจ็ดเป็นสามสิบสาม สามสิบสาม สามร้อยเจ็ดสิบบวกสามร้อยเจ็ดสิบบวกสามร้อยเจ็ดสิบสามครั้งเป็นเท่าไหร่ พันกว่าบาท อืมพันสองพันสามเอาเดียว พันเอ็ดบอกเขาสิบกิโลพันกว่าบาท <laughs> ค่ะแต่ประมาณนั้นแหละค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะจ๊ะชีวิตเมียฝรั่งนะคะสาวไทยในต่างแดนนะพี่น้องเนาะเออขาดบ่ได้ข้าวเหนียวปลาแดกน้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ อ่าแจ็คซีวาจังไดมันแพงไหมนะคะอ่ะขอความคิดเห็นดีกว่านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเกิดใครว่าถูกหรือว่าแพงนะคะหรือว่าคนคนที่อยู่เมืองไทยถ้าเห็นรู้ราคานี้แล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ว่าถูกหรือแพงนะคะก็ <laughs> แต่ว่าจะถูกหรือแพงก็กินที่กาวคำขาดอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาสำนีซื่อๆค่ะ <laughs> มาเปิดกล้องเพราะว่าสามีบบอกว่าอีหยังนึกว่าสั่งอีหยังมาให้ซันเดย์ <laughs> นะคะ ก็สำหรับวันนี้ อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะว่า ข้าว เก้า กิโลน้ำปลา ห้า ขวดพันห้าพันหกเนี่ยมันถูกหรือแพงนะคะสำหรับคนไทยในต่างแดนนะคะ หรือว่าเพื่อนๆก็ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนกันนะคะก็คอมเมนต์มาได้เลยว่าที่ประเทศของคุณที่คุณอยู่นะคะ มันราคาเท่าไหร่นะคะ ข้าว เก้า กิโล น้ำปลา ห้า ขวดนะคะ หรือว่าน้ำปลาที่คุณอยู่นะคะ ตกขวดเท่าไหร่นะคะ อันนี้ขนาด เจ็ดร้อยบอกขนาด เจ็ดร้อย มิลลิลิตร นะคะ เออ มันหนึ่งยูโรเก้าสิบเก้านะคะ ก็ตีไปสองยูโรก็ราคาขวดละ เจ็ดสิบสี่ บาท อืม เจ็ดสิบสี่ บาทค่ะ เจ็ดสิบสี่ บาท สามสิบเจ็ดบวกสามสิบเจ็ดเป็นเจ็ดสิบสี่แมน <laughs> ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ <laughs> ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ บ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Gibsy นางสาวสานะคะ ขอ คนละหนึ่งไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้ Gibsy ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ช่วยมาเข่ากันนะ <laughs> บ๊ายบาย